สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผม MaxCross เองนะ ก็ห่างหายกันไปนานกับเสียงของผมนะ ก็อาจก็ที่เราไม่ได้เจอกันน่าน่าจะนานแล้ว ตั้งอาจจะตั้งแต่คลิปอันนี้นิวเลยก็ได้นะครับ ช่วงที่ผมพูดว่า Goblin Slayer มา ภาคสองแต่ผมนั่นก็ไม่ใช่นะฮะ ต้องขอโทษในตอนนั้นด้วยจริงๆผมไม่รู้โอเค คราวนี้เราก็ถึงกับปีใหม่นะฮะสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ เริ่มศักราชใหม่กับผมนะฮะ นาย MaxCross เจ้าเดิม ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญกันนะครับ สำหรับผม ที่ผมคิดที่ผมไม่ได้ทำก็เป็นเพราะโปรเจกต์ต่างๆที่ผมทำแล้วมันล่มนะ ทั้งพื้นที่ในโทรศัพท์ของผมเองมันก็ น้อย ความคิดไม่ค่อยได้ ก็ ขอให้ผมเริ่มต้นใหม่กับปีนี้นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ เจอกันครับ